สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเติมแพ็ค ห้า สเต็ปกันกับ FIFA Online สาม เห็นเขาเปิดได้ตัวดีกันเหลือเกิน จัดไปเติมตังมาแล้ว พี่นิกเขาว่าอยากเทพแบบนี้ต้องจิกเงินเมีย ของเรานี่เชิดเงินแม่มาเติม จัดไป สินค้าพิเศษ ซื้อ เห็นเขาได้ของดี อยากได้แบบเขา กดดิ กด โอ้โห ติดยากชิบหาย อะไรของมันวะ ซื้อไปหนึ่งแพ็ค ยอมรับ ซื้อไป อีกหนึ่งแพ็ค โอ้โห อ่ะเฮ้ย มีอะไรบ้างไม่รู้ค่อยไปดูทีหลัง อันนี้อะไรเนี่ย ปีปัจจุบัน บวกห้าเฮ้ยโดมาจัดไปยังไง แล้วก็โอ้โหแพ็คทีเด็ดแพ็คทีเด็ด ตำนานแมนยงแมนยูก็จัดมาซื้อเฮ้ย อ่ะเฮ้ย เงินเหลืออยู่หมื่น เงินหมื่นทำอะไรดี
ตัวใหม่ก็
เฮ้ยมี เอ็ม พี นี่หว่า เอ็ม พี ซื้ออะไรไม่ได้หรอกมั้งแค่หมื่นเดียว
วี ไอ พี
ต้องการเก้าหมื่นแปด ซื้ออะไรดี ซื้ออะไรดี
วี ไอ พี
วี ไอ พี เหรอ วี ไอ พี เอาร้านค้าเนี่ย หมื่นหนึ่ง วี ไอ พี ไม่ต้องซื้อ ซื้อมาไร้สาระ วี ไอ พี จะมาซื้อ โอ้ไม่พอว่ะ ไม่พอจริง
หนึ่งสอง
ซื้อ วี ไอ พี ก็ได้วะ จัดไปหกพัน สามพันสองนี่ บริหารเงินให้มันเป็น อย่าให้มันเหลือ อย่าให้เหลือ อย่าให้เหลือ ใช้เงินให้เป็น นี่แหละ ไป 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 จัดไป ฮึบ โอ้โห เข้าหมวดพิเศษก่อนเลยจังหวะนี้ เปิดไล่มาเลย แต่ท็อปร้อย พี แอล พี ครับผม ท็อปร้อยบวกสาม ยังไง กดไป เลขหนึ่งค้างไว้ นับหนึ่งถึงสาม หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ โอ้โห เก้าล้าน เจ็ดเค ชีชี่ โอ้โห
ชี
นึกว่าผีบ้าถามทาง อะไรอีก อะไรอีก เฮ้ย ไอ้บวกห้าไปไหนวะ อ๋อ มันอยู่อย่างนี้แน่นอนเลย โอ้ไอ้บวกห้าปีปัจจุบัน อ๋อ นี่ไง มันไม่ได้อยู่พิเศษนะเด้อ เปิดไป นี่โดบวกห้ามาแล้วนี่ อ่ะอ่ะใช่ปะล่ะ มีใครบ้างเนี่ย ห้าโอ้โหห้าสิบ เราคัดออกห้าตัวตามสเต็ปของเฮียกวง สองสามสี่ห้าแล้วล่ะเราก็ไล่ไปดิ ไม่ต้องห่วงนะ โอ้ top ห้าสิบผมว่าเรียกว่า top ห้าตอนแรก จัดไปหำใหญ่ไม่รูดซิปกด ยังไง โอ้โห แอสพิลิสโอเคสตา เกือบแสงม่วงเดี๋ยวก็ไม่ม่วงอะไรอีกต่อไปเรานะ นี่เลย top สาม ปีกับตัน หลอกก่อนนี่ก็ต้องต้องหลอกก่อนหนึ่งจังหวะนี่ตัวท้ายมึงอ่ะเฮีย โอ้ เปียล่านะสับหลอกกันไปสับหลอกนักเตะแล้วมันแล้วมันจะเข้าแฟนบัตเทน นะเราต้องสับหลอกก่อน ถัดไปยังไง แสงม่วงมาไหม กดใส่รูปดาว ปุ๊บโอ้ยเนต้าเย็ดแค่แต่ละตัว ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ นี่เลย top ห้าสิบ พี แอล พี บวกสามถึงบวกหกร้อย เอ็ม มาชัวร์ไม่ต้องพร่ำทำเพลงกดไป โอ้โหน้องบวกห้าห้าพัน เอ็ม มันต้องอย่างนั้น มันต้องอย่างนี้เออโอ้โห อามันเชี่ยเลยฮู ฮู มันมาได้ไงวะไอ้สัส โอ้โหยาตาเค
ก็มา
โอ้ยคุ้มแล้ว ได้เฮียอะไรก็ได้เลยไอ้สัส เอ๊ะมันต้องได้อีกอยู่วะ โดอีกสบายยังไงโอ้โหเจ็ดสิบห้าล้านเลมซี่ เย็ดเค เย็ดเค โอ้โหกูได้โดไอ้สัตว์ใจเต้นตุบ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 เลย โอ้ยยังไงอย่างงี้อะไรอีกเนี่ยกดใส่ตรงนี้เลยเมื่อกี้ได้โดห้าสิบเอ็ดล้านอาบูเมยัง ค้างไว้หน่อยปึ๊บสามสิบเอ็ดล้านเปโลบาดินี่ครับผม เอาละ เดี๋ยวนี่เอาอะไรก่อนดี นี่เลยอะไรเนี่ย โวเบสโวลิเจน ซี พี เบสสิบ เวสเบสสิบ เบสสิบรวมโวเบสแอนด์โวริเจน กดไปปอปาเปิดสวัสดีกะมาสเนติแห่งอินเตอร์มิลานสองร้อยเจ็ดสิบหกล้าน โอ้ยใจใจเต้นไม่หาย <coughs> พี แอล พี ครับผม ลุ้นโวลิเจนกดไปปึ้งโอ้โหเดโก้ห้าร้อยล้านแท็กโอ้โหแท็กเลย ต้องมีฉลอง มาแล้ว พี อี ซี ยังไง พี อี ซี บวกห้าเอาตำนานอีกสักตัวดีไหมเนี่ยดอเด็กก็แปลว่าดีกดหนึ่งทีแล้วตำนานออกมาฮึบโอ้โหดอเด็กก็แปลว่าดีกดหนึ่งทีตำนานออกมา เห็นไหมล่ะ มือหมานจริงๆไม่ธรรมดา บวกบวกแปด มันต้องมีคาถาอะไรอย่างเงี้ยเราสูตรเราต้อง ตีกรอบใส่สี่เหลี่ยมใส่เลขแปดตรงนี้ก่อน
ห้าไม่อยู่
อ๋อบวกแปดจงมาเถิดบวกแปดจงมาเถิดบวกแปดจงมาเถิดเปิดใส่ดอเด็ก อ่าบวกแปดพึบ บวกข้าวเยล่าแปดร้อยล้านโอ้โห จะคุ้มอะไรขนาดนี้ คุ้มกว่านี้มีอีกแล้วครับผม สำเร็จ แมนยูโวเบสแอนด์โวรีเจน พอสโคไป จัดไปยังไงก็มาถึงขนาดนี้แล้วพอสโคว่าไงกดใส่รูปดาวหนึ่งจังหวะแล้วก็หนึ่งสองสามปล่อยฟุบโอ้โหเราดู ก็พันล้านก็ยังดีอ่ะเอ้าแพ็คนี้ไม่ขาดทุน <laughs> บอกเลยแพ็คนี้ไม่มีขาดทุน อย่าช่างแม่งเปิดทีหลัง ขอพักหยาบกับผม ไปดูที่เราได้กันมาเมื่อกี้นี้โอ้โห ห้าพัน ห้าพัน เอ็ม ห้าพัน เอ็ม แล้วก็ สองอันนี้ก็ประมาณสักเอาหกพัน เจ็ดพัน แปดประมาณหมื่น เอ็ม ได้เกือบถึงไหม ไม่ถึง ดูดิดูดิประมาณ เก้าพันกว่า เอ็ม ได้เกือบหมื่น เอ็ม อ่ะ เติมแค่สองพันสามร้อยบาทแพ็คนี้คุ้มจริง หวดหวดโชว์สักตัวดีป่ะล่ะไหนๆก็ไหนๆแล้ว หวดเลยหวดเลย ไม่สนอะไรแล้วเดี๋ยวเปิดตังก่อน หวดโชว์เพิ่มเสริมดวงเข้าไป ดวงเรามันต้องไม่หมดแค่นี้รู้สึกว่าดวงดีขึ้น สี่สิบ เอ็ม สองใบจะพอป่ะวะ เอาเปิดแพ็คเงินก่อน หวดอินโชว์เลยเราอ่ะอย่าไปกลัว ฮึบขึ้นมาโอ้ได้ยี่สิบ เอ็ม ไม่ใช่
ร้อยเอ็มพอดี
ร้อย เอ็ม พอดีร้อย เอ็ม พอดี หวดเฮโรอีนโชว์ไปเลย
เฮโรอีน
เฮโรอีนพูดผิดโอ้เฮโรอีนเสียติด
เฮโรอีน
ติดคำพูดนะไม่ได้ติดเฮโรอีน
ที่เฮโรอีน
โอ้ยคุ้มคุ้ม ไดโดแล้วแบบ เรียกหัดพระเจ้ามึงไม่จวกกันเนี่ยโอ้โหรู้จวก มึงรู้จวกไหมหัดพระเจ้าอ่ะ โอ้นั่งอยู่กับเอิร์ธเอิร์ธตัวเงินทองอ่ะเอิร์ธตัวเฮง ฮิโกอินว่ายังไง
อะไรใส่ม่วง
สามร้อยยี่สิบเจ็ด โกอินนะอย่าไปสน
เฮ้ย เฮ้ยบวกสามแค่นี้เหรอ
โอ้โห
ห้าล้าน
เสริมดวง จัดไปห้าบวกสี่แต้มสองล้านใช้แต้มเข้าไปหนึ่งที พี่นิก สูตรพี่นิกเลยพี่นิกบวกแปดเขาใช้สูตรนี้ เราทำตามเขาเลย แป๊บหนึ่ง รอฟ้าแลบปั๊บกดค้างไว้ ฟ้าแลบแล้วกดค้างไว้แต้มหนึ่งล้าน ฟ้าแลบกดค้างไว้รอฟ้าแลบทางขวาอีกหนึ่งทีทางซ้ายอย่าไปสน ทางขวาอีกหนึ่งที ทางขวามาดิฟ้าฟ้าฮึบฮึบ ฮิโกอินมาไหมแท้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 ฟุ้ง โอ้ยนะเฮโรอีน ฮิกัวอินเอากลับมาเฮ้ย ฮิกัวอินบวกสามขอโทษทีบายบายจุ๊ปปี้